ฮัลโหล what's up แม่วันนี้ก็อยู่กับผมพี่สน player เด็กก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูดี วันนี้ก็อยู่กับผมในแบบ Demon Slayer rpg นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปราณวารี ขั้นหนึ่งนะครับทุกคน กับเอ่อมันชื่อว่าอะไรวะ เลือดอสูรเอ่อซาตินนะครับทุกคนก็ขั้นขึ้นระดับที่หกนะครับ ที่มันใช้เอ่อผ้า ที่แบบรัดนั่นรัดนี่ฮะห่อผ้าอะไร นะครับทุกคน เอานะเดี๋ยวผมจะมารีวิวปานวารี เออเขาเรียกว่าอะไรนะปานวารี นะ ขั้นหนึ่งนะครับ ตัวไอเนี่ย นะนะ skill Z นะครับ ทุกคนก็เป็นการแบบว่า ฟันไปข้างหน้าสองครั้งนะ นี่แบบนี้เลย ส่วน skill ที่สอง skill X นะ เมื่อเรายังไม่แบบว่ายังไม่ใกล้ไกลอยู่ไกลศัตรูนะเราก็แบบว่า ปัดแบบนี้ได้ครับแล้วเมื่อถึงศัตรูมันก็จะปัด ให้เราอัตโนมัติครับฟันให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วน skill C นะครับทุกคนก็เป็นการแบบว่า ฟันแปลว่าเป็นเอ่อฟันเอ่อเขาเรียกว่าฟันแบบว่า ทิศทางน้ำนะ การไหลการไหลของน้ำนั่นแหละทุกคน นะแบบนี้ อืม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  โอ้ลายตามากเลย skill นี้ เอาละครับเรามา skill skill F ต่อนะครับ skill X ก็ เป็นการเดินนะครับทุกคนมันไม่ใช่การบินนะครับ นะครับ แล้วก็จะมา รีวิว skill Z ใหม่นะครับ skill Z ก็เป็นการฟันสองคำนี้ ส่วน skill X นะครับ หมุน ยังไม่ส่งศัตรูใช่ไหม มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนถ้าเมื่อเมื่อใกล้เมื่อถึงศัตรูก็จะฟันไปข้าง ตัวตัวเองนะครับทุกคน skill C นะครับ นี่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  ฟันไหลของน้ำนะครับทุกคน เอาแล้วครับทุกคนก็มาของซาตินนะครับ หรือว่าอสูรข้างขึ้นลำดับที่หกนะครับทุกคน skill หนึ่งนะครับทุกคนก็เป็นการโจมตีแบบว่าใช้ผ้านะครับ มันแบบว่าตีอัตโนมัติเลยนะครับทุกคนดูดูไปนู่นไปนู่นแล้ว แล้วก็กดใช้ได้ต่อเนื่องนะครับทุกคน cooldown เร็วมากเลยครับ แต่ว่า damage นิดเดียวนะครับ <coughs> ส่วน skill X นะครับทุกคน skill X เนี้ยคือแบบว่า มันโจมตีหมู่ เอ้ยไม่ใช่ มันโจมตีเดี่ยว แต่ว่ามันแบบว่าทำการเอ่อ พันศัตรูนะคนหรือว่าทำให้ศัตรู stun นั่นแหละนะครับเอาแบบนี้โอ้ยนานอยู่นะสามวิเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วน skill C นะครับตัวก็เป็นการโจมตีใส่ ศัตรูแบบนี้ครับ โอ้นี่ประมาณนี้ เอาครับส่วน skill F นะครับเป็นการบิน ขี่ขี่ผ้าขี่ผ้าซาตินนะฮะ นะครับ เขาเรียกว่าผ้าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา skill Z ใหม่นะครับ skill Z เป็นการแบบว่าเนี่ยฮะโจมตีเองเลยนะทุกคน บิน cooldown เร็วมากเลยนะ นี่ฮะปล่อย ส่วน skill X นะครับ <coughs> การห่อ นี่ อ้าวถ้ากดไม่โดนนี่ก็ไม่ห่อนะ ครับเรามา skill C กันก่อนนะครับ skill C เป็นการโจมตีนะครับโจมตีหมู่ก็ว่าได้ครับผม ประมาณนี้ นะครับมาลอง skill X ใหม่ ปุ๊บเนี้ยห่อแบบนี้ โอ้โห มีการ damage แบบว่ารัดรัดศัตรูขึ้นนะครับแล้วก็ damage คือระเบิดอีกนะครับทุกคน ครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับว่าผมจะมารีวิวปลาอะไรนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะไม่รีวิวเอ่อเลือดอสูรเพราะว่าผมจะใช้ เลือดอสูรของซาตินครับเพราะว่ามันทำ damage ต่อเนื่องครับ เพื่อที่จะเอามาฟาร์มแบบว่าไม่ต้องวิ่งไปหาศัตรูก็ไปล่อศัตรูให้วิ่งมาหาเราครับ เราไม่ต้องวิ่งหาศัตรูแบบเหนื่อยฮะเห็นไหมมันก็วิ่งหาเราแล้ว แล้วเราแค่กดไปทิศทางนู้นมันก็วิ่งมาเรากดไปทิศทางนู้น มันก็วิ่งมา แต่ว่ามันระยะมันก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ ไม่ถึงเห็นไหมดู ระยะไม่ถึง ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ไว้เป็นกำลังใจ นะครับบ๊ายบายไปแล้ว